สวัสดีค่ะทุกคน ไปทุกคนหนูแหม่มจะพาทุกคนไปทำงานกันค่ะ หลังจากที่ทำงาน อ่า ห้องน้ำเสร็จเนาะ เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ หินทรายมันเหลือค่ะทุกคน เสียดาย ถ้าเอาไว้แบบนี้มันก็จะ ละเกะละกะแล้วมันไม่น่าดูเนาะ ทีนี้หนูแหม่มก็จะ พาทุกคนมาเก็บหินใส่กระสอบกันค่ะทุกคน เยอะพอสมควร ลูกอ่ะ แบบว่า งานหนักงานหนักงานหนัก งานหนักเลยเดี๋ยวนี้ หินนี่เห็นไหม เก็บไว้เลย เพราะว่า สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ค่ะทุกคน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนที่จะออกไปค้าไปขาย ทำงานก่อนก่อนออกไปขายของค่ะทุกคน เก็บงานก่อน วันละนิดวันละหน่อยได้กำลังได้เหงื่อค่ะ ไม่มีพรวนใช้จอบแล้วก็ใช้ที่ตักขยะค่ะทุกคน ไปไปเริ่มกันเลย แบบนี้เร็วกว่า ได้เยอะด้วย เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมันเนอะมันเยอะมากทำไม่ไหวเดี๋ยวจะ พาทุกคนมาทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะเสร็จค่ะ